สวัสดีค่ะ อี พี สี่ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ twenty-four number nine อ่ะ twenty-four September two thousand twenty-five อี พี อี พี อี พี อะไร เอาลืม ว่าจะ อี พี อะไรคะ อ๋อ อี พี อะไรเนี่ย อี พี หนึ่งสองสามสี่ ไม่รู้ อี พี อะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็ไปดูย้อนหลัง โอ้ยสมองสมองสมองไม่เหลือแล้ว นะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ชั่วคราว Short time how much for short time how much for long time Oh, short time is um short time is short time it's not long long time is long job. ดุเดือด ใจชิว แอบ เพราะการกระทำของเขาแอบ มีเงินรวยแต่แอบ รวยมีเงิน เรา อะไรนะ ศักยภาพในการแสดงออกดี เป็นที่ต้องการของตลาด ตลาดโลกของ อ่ะ woman อะไรเงี้ยอืมเป็นที่ต้องการของตลาดผู้หญิง และ ขาดแคลนบุคคลแบบนี้ไง อืม หญิงล้อมรอบ เปย์เขาช่ำ ตัดสินคิดตัดสิน อันนี้คือการกระทำตอน น่าจะยังไม่เมานะ แต่ตอนเมาเหรอคะ กลายร่างค่ะ ใครเป็นกรรมโทษใครไม่ได้โทษตัวเอง เนี่ยเพื่อนฝูงบางทีก็พาเสียเสียคนทำบ้านแตก บ้านแตกมาใครรับผิดชอบเพื่อนฝูงรับผิดชอบปะไม่ เอ้ยชวนไงมึงมาเองนี่หว่าเอ้ยชวนไม่ได้นี่หว่าเอ้ย ชวนก็มาสิ บางคนก็ชวนไปทะเลาะกับแฟนแฟนไม่ให้ไปดึกแล้วไปชดแฟน นั่ง นั่งเลย ตรงระเบียงเนาะ แล้วตัวเองก็เมาลืมตัวหงายท้องตกตาย เพื่อนฝูง ได้มารับผิดชอบไหมไม่ ตาย เพื่อนฝูงก็มา ทำอะไรต้องมีสตินะคะ แต่เขาห้ามบางทีเขาหวังดีเนาะ บางที คิดว่าแฟนห้ามไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ย เพราะคนนั้นก็คือเขาก็ซื้อลงซื้อรถมาจองรถแล้วเนาะก็แบบจะไปเอารถแล้วอะไรเงี้ย เอ่อแผ่บุญนะคะโอมเพียง แผ่บุญให้แล้วนะคะขออนุญาตนะคะขอเล่าเป็นวิทยาทานนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ก็ได้บุญด้วยค่ะเอาไปเลยค่ะเพียงแค่แล้วนะคะขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ อืมอันนี้คือบุญอย่างหนึ่งนะคะพ่ม ใช่แล้ว ก็เตรียมซื้อบ้านซื้อรถแล้วเนาะจองบ้านจองรถอะไรแล้วก็จะไปเอาแล้วเนาะ เพราะว่าดึกแล้วเนาะแฟนก็ห้ามเนาะ ไม่ให้ไป ดื้อก็ไป ประชด ตูมตกเลย คนเมาเนาะแม้แต่เราคนไม่เมาไปยืนเนาะบางทียังอันตรายเลยใช่ไหม นั่นแหละ อย่าประชดค่ะอย่าต้องการที่จะเอาชนะ อะไรเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดขึ้น ใช่เห็นไหม เมื่อวานก็ มากมายหลายเรื่องประชดอยากเอาชนะ เสียครอบครัวบ้านแตก เสียภรรยา เสียทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น เสียการเสียงาน จากผู้คนที่แบบ แบบนับหน้าถือตาเขาก็ คือไม่อยากจะรู้จักไม่อยากจะทำความรู้จักแล้ว เพราะเป็นบุคคลที่ไม่น่าเคารพอีกต่อไปแล้วกับการกระทำแต่คือเขาไม่รู้ตัวแบบเฮ้ย อะไรเงี้ยใช่ไหมฉันมีเงินฉันทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ขาดสติ ในการกระทำทุกสิ่งอย่างสุดท้ายผลเสีย ลามไปถึงกระทั่ง อ่าเห็นไหมเสียทรัพย์เสียชีวิต เพราะการ ประชดอยากเอาชนะ ผิดศีล โรค เงิน ไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งชีวิต นะคะผมอืม นี่แหละ ผลพวง ผลพลอยได้ เป็นผลพลอยได้ที่ เกิดขึ้น อืมนั่นแหละ อืม แต่เขามาล้อมรอบล้อมลุมล้อมนะ เป็นที่ต้องการของตลาดนะเขาแบบดีใจเนาะเป็นเขาทำ สุดท้าย ครอบครัวพัง เงินหมด เพราะการกระทำ สุดท้ายก็มารู้ตัวว่า รู้ใจตัวเองตอนสุดท้ายว่าต้องการอะไร แต่มันก็สายไปแล้วเนาะ อืม โนประชดนะคะท่านกับครับ อืม ไม่ดี เนี่ยคนแบบนี้ไม่มีประสบการณ์ก็ต้องให้เรียนรู้ จะได้มีประสบการณ์จะได้ตื่นรู้ตื่นหรือเปล่าหรอก ต้องการขอคืนดี กับบุคคลนี้ อ่าคนนี้ก็คือคนนี้ค่ะคนเดียวกัน นั่งทำงานตกเหรียญไม่อยู่กับใครไม่สนทำคนเดียว ขอคืนดีแล้วตำแหน่งนี้ก็ ตำแหน่ง เลิกราหย่าร้าง รอขึ้นลงขึ้นศาลรอหย่าร้าง อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงที่นิพพิจารณา อยู่ช่วงในระยะเวลาของการ ดำเนินการ เขาว่าเนี่ย ช้ำๆคนนี้เหรอ ไม่อยู่กับใครอะทำงานคนเดียว แต่ก็โดน แต่ก็โดนแอบแทงข้างหลังสารพัด พูดส่อเสียดแทงข้างหลังไม่พอนะยังเอาผู้หญิงไป ไปนอนไปอะไรแล้วก็ สัพเพเหระโดนหลอกเอาตังค์แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีว่า บุคคลนี้ทำ แต่ทั้งที่ตัวเองทำ ทำสิ่งนี้ ว่าบุคคลนี้ เอาตังค์เอาอะไรไปเงี้ยเนาะ เอาไปตอนไหนอะ หาเองทั้งนั้นเนี่ย ของเขาทั้งนั้นเนี่ย โอ้ คนแบบนี้ก็มีเนาะ แปดนาทีโอเคเราต่อเมื่อไหร่รู้เนี่ยขออีกใบนะคะ ปลานี่ก็ยุ่งเรื่องชาวบ้านมากเลย อ๋ออยากคุยด้วยอยากติดต่อสื่อสารอยากคุยด้วยนะจ๊ะ ใช่เหรอคะ อยากคุยด้วย อยากคุยด้วยค่ะ แต่บุคคลนี้เหรอคะบุคคลนี้ บุคคลนี้คือคนเดียวกัน คนเดียวกัน คนเดียวกัน ก็ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวรวย อยู่คนเดียวสบาย ไม่แน่นะ ได้ทรัพย์สินมรดก หรือว่าจะสำเร็จจากการงานเขาด้วยแหละเขาทำงานเก่งเนี่ยไหมได้จากงานด้วย อาถ้าไม่ได้จากงานก็ แล้วก็ ได้จากงานนั่นแหละดูท่าแหละเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นเนาะ หรือไม่แน่ก็อาจจะได้จาก นะสินสมรสด้วยอีกนิดนึง นะ แต่จะได้ทั้งสองทางบุคคลที่ที่อยากจะมาเจรจาก็คือ ไม่อยากเสียทรัพย์ อยากกลับเข้ามาในชีวิตไม่อยากเสียทรัพย์ ฉลาดหัวหมอไม่อยากจ่าย แต่บุคคลนี้เหรอ ยังไงก็คืออยู่คนเดียว ถ้าไพ่อย่างนี้ขึ้นก็คืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวค่ะ ไม่เอา นี่แล้วยิงแบบนี้ขึ้นนะ ไปตัดจบเขาใช่ไหม บุคคลนี้คือ ดูเหมือนเด็กก็จริงแต่เวลาเขา ตัดสินก็คือไม่เอาคือไม่เอาคำเดียวจบ รู้เรื่อง ใจดีก็ใจดีอย่าให้อย่าให้ร้าย จบ ค่ะ คนเราเจอคนใจดีแล้วไม่ชอบเนาะชอบอะไรที่แบบ หวานปนเปรี้ยวอะไรเงี้ย อืม โอ้โห ชีวิตที่กำเนิดเกิดใหม่ นะครับ ชีวิตที่กำเนิดเกิดใหม่ก็คือเหมือนเหมือน เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กเพิ่งเกิดอะ ความบริสุทธิ์ของเขาเนาะ เหมือนเด็กแรกเกิดหรือไม่ก็ อ่าองค์ความรู้ที่เขามีนะ ก็เหมือนเปิดเปิดเลยอะเปิด เปิดความรู้ใหม่ เหมือนเด็กแรกเกิดอะ เออหนูจะอธิบายยังไงอะ ท่านเข้าใจหนูไหมแสดงว่าไม่เข้าใจแน่ๆเลย งานที่เขาทำสำเร็จ รุ่งเรือง ดังไปทั่วโลก เงินมีใช้ตลอดไม่ขาดสาย อยู่ ยงคงกระพัน ก็เป็นธาตุดินนะคะธาตุดินก็คือ มั่นคง ไม่ต้องห่วงค่ะนี่ก็ดินนี่ก็ดิน นี่ก็ดิน นี่ก็ดินโอ้โห เอาอะไรอีกอันนี้เหรอ ไม่ต้องไปสน อันนี้ก็คือก็เป็นธาตุดินนะแต่ว่าเขาให้บุคคลอื่นไปแล้วไงค่ะก็ไม่เป็นไร ก็อันนี้หกเหรียญเนาะใช่ไหม อ่ะก็ก็ไม่เป็นไร เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราต้องอันนี้กี่เหรียญนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เป็นแปดเหรียญ อันนี้เท่าไหร่เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญโอ้โหเยอะแยะ The world นะคะ ทั่วโลกทั่วจักรวาลค่ะเนี่ยเงินน่ะเงินในอากาศเขาอะ อยู่อยู่อยู่บนอากาศเงินค่ะเงินเขาอยู่รอบตัวเขาค่ะเนี่ย โอ้เหลือเฟือครับผม หกเหรียญเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขา เขาไม่เห็นค่าเราใช่ไหมแต่ดูดูคุณค่าของคุณดู นี่อืมอ๋อเรียงเรียงผิดตัวที ไปนี้ก่อนเนาะ นี่เป็นไง จึงปะล่ะเป็นไงล่ะ ให้มารู้สมั่งใครเป็นใครนี่ ลำเอียงเหรอคะลำเอียงไปเลยค่ะ ลำเอียงใช่ไหม แต่โลกค่ะไม่เคยลำเอียงให้กับบุคคลนี้ค่ะ เงินเขาเหรอคะอยู่รอบตัวเขาค่ะ อืม อยู่บนอากาศอะอยู่ทุกที่อะเงินเขาอะ เนี่ย เนี่ย นะ อยู่รอบตัวเขา สบายค่ะไม่ต้องห่วง คุณไม่ลำบากหรอก ตอนนี้อาจจะลำบากนิดนึง เพราะ ทุกสิ่งอย่างยังไม่ลงตัวใช่ไหม อีกแป๊บเดียวอีกอึดเดียว อีกอึดเดียวไม่นาน อาธาตุดินก็ ว่านานไหม ที่จะเกิดขึ้นนะอ่ะ หกเดือนขึ้นแต่ เป็นความ ที่เราได้และมั่นคงตราบจน อันนี้อะไร The world จนกว่าเราจะสิ้นอายุขัย นี่ครับ ไม่ต้องห่วงอะไรด้วยแต่ต้องอยู่คนเดียว มีแฟนแฟนก็ ก็อย่างเงี้ย นอกใจ ไม่ต้องไปเอาอยู่คนเดียว อืม อืม มีนะมีคนแอบชอบค่ะนะ แต่ถ้ามาดีก็ไม่รู้นะ คู่บุญเขามีไหมก็มีนะ เออคู่บุญไปไหนวะเนี่ย คู่ไม่ออก คู่ไปไหนไม่รู้ แต่เขามีนะอ๋อเขาแอบไงเขาแอบแอบชอบไง อยู่ในโบโฮ เก่งนะ ไม่ต้องห่วงอืม ครับแล้วไม่ใช่ว่าบอกว่าอุ้ยสบายคือวันนี้นอนรอ นอนแผ่พังผาด หกเดือนหกเดือนขึ้น ไป เพราะถ้าดินตั้งหกเดือนขึ้นไป ถึงหนึ่งปี ระยะเวลา ของการเกิดผล